สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังเรื่องเล่า ก่อนที่จะมารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ พี่โจกับกลุ่มเพื่อนมักจะตระเวนกันไปลองของ ท้าพิสูจน์ รีเทิร์นกันตามสถานที่รกร้าง ไร้ผู้คน อยู่อาศัย จนกระทั่งมาถึงคราวของบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากบ้านพี่โจนัก มันถูกปล่อยทิ้งจนรกร้างมานานหลายปี ไม่มีวี่แววของคนที่จะเข้ามาปรับปรุงหรือดูแลอะไรเลย สภาพภายนอกจึงเต็มไปด้วยเถาวัลย์โยงใยไปทั่ว และนี่เองเป็นสถานที่ที่หมายตาให้พี่โจกับเพื่อนอีกคนนึงได้เข้าไปสำรวจ บ่ายแก่ๆที่ร้อนระอุของวันนั้น พี่โจกับเพื่อนพยายามช่วยกันหาทางเข้าไปในบ้านหลังนี้ กว่าจะเจอหน้าต่างที่เข้าไปได้เล่นเอาเหนื่อยแทบแย่ เนื่องจากรอบตัวบ้านประตูทางเข้าถูกปิดตายสนิทหมด หลังจากเข้าไปก็พบว่าบ้านหลังนี้ดูมีอายุอานามพอสมควร สังเกตได้จากข้าวของ เครื่องใช้ พวกงานกระเบื้องเคลือบโบราณ นอกจากนี้จะพบกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครบครัน ราวกับหยุดเวลาเอาไว้ นับตั้งแต่บ้านหลังนี้ถูกปิดตายไป มีเพียงหยากไย่ที่ทำให้รู้ว่าไม่มีคนเข้ามาใช้เป็นเวลานาน หลังจากสำรวจชั้นล่างกันทั่ว พี่โจเดินนำไปขึ้นชั้นสอง แต่ไม่ทันไร พี่โจรีบวิ่งตาตั้งกลับลงมา เพื่อนถามก็ได้ตอบว่าตนเข้าไปเจอกับตุ๊กตาประหลาด ลักษณะเหมือนเด็กทารก แม้ว่าพี่โจจะเป็นคนห้าวหาญเพียงใด แต่ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้าง ในกรณีนี้ตุ๊กตาที่ไม่คาดคิด ก็ทำให้พี่เขาออกอาการได้ เพื่อนที่ไปด้วยจึงอาสาเดินนำขึ้นไปเคลียร์ทางให้ก่อน กระทั่งสำรวจชั้นสองกันไปทั่วบริเวณแล้ว ก็มาเจอเข้ากับตู้โบราณใบหนึ่ง มันชวนให้อยากรู้อยากเห็นว่าข้างในจะต้องมีอะไรสนุกแน่ๆ ได้ค้นหาหรือไม่ แม้ว่าตู้ใบนั้นจะถูกเตียงนอนตั้งขวางทางไว้ แต่คนทั้งคู่ก็เข้าไปช่วยกันลากเตียงออกมา แต่ในจังหวะนั้นเองก็มีบางอย่างโผล่ออกมาจากเงามืดหลังเตียง จู่ๆมีใครไม่รู้เป็นผู้ชายแต่งตัวแปลกๆโผล่ออกมาท่ามกลางบ้านร้างกลางวันแสกๆ ดูยังไง ก็ไม่น่าจะใช่พ่อบ้าน มาทำความสะอาดแน่ๆ พอมองต่ำลงไป ที่ขา กลับไม่มีช่วงล่างที่ยึดอยู่กับพื้นอยู่เลย ประมาณว่าลอยๆอยู่เหนือพื้น พอหันขึ้นมามองดูหน้าชัดๆ ก็พบว่าดูเบลอๆ ยังไม่ทันมีเวลาให้พี่โจกับเพื่อนได้กรี๊ดสนั่นคาบ้าน ก็มีผู้หญิงแปลกหน้าอีกคนเดินตามเข้ามาสมทบ อย่างไรก็ตาม เธอมีขาครบสมบูรณ์ ปกติดี หน้าตาก็ดูเป็นผู้เป็นคน หากแต่กลับมีเบ้าตาที่ลึกโบ๋ เข้าไปไกลสุดอ้างว้าง ต่างจ้องมอง มาทางพี่โจกับเพื่อน เหมือนกับแมวเห็นชิ้นปลามัน ส่วนพี่โจกับเพื่อนก็รู้สึกว่าแมวขโมยที่ย่องขึ้นบ้านคนอื่น แล้วถูกจับได้คาหนังคาเขา เพื่อนที่มาด้วยกันถึงกับเข่าทรุด ลงไปนั่งสั่น เป็นเจ้าประทับร่างทรงอยู่กับพื้น เต้นเร่าๆอยู่แบบนั้น ขณะที่พี่โจ ยังพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยการเบิร์ดกะโหลกเรียกสติเพื่อนกลับมา หลังจากส่งซิกให้กันรู้ ทั้งคู่ก็ใส่เกียร์หมา วิ่งจ้ำอ้าวพุ่งทะลุหน้าต่างชั้นสองออกมายังกับหนังแอคชั่น พอลงมา ได้สภาพสะบักสะบอม ก็ยังลุกขึ้นมาวิ่งต่อ แบบไม่ต้องหันกลับไปดูข้างหลังเลย เนื่องจากยังรู้สึกเย็นเยียบราวกับมีใครจ้องมองตามมาติดๆ หลังจากวันนั้น ปรากฏว่า เอ็นเครดิตตบท้ายอีกหน่อย คือพี่โจ ดันหยิบธนบัตรเก่าในบ้านหลังนั้นติดมือมาด้วย พี่โจเอาให้พ่อดู พ่อพี่โจก็เอาไปขายให้นักสะสมของเก่า ปรากฏว่า ผ่านมายังไม่ครบเดือน ขณะกลับบ้านวันหนึ่ง พ่อพี่โจก็ขับรถเสียหลัก พุ่งชนกับรั้วบ้านอาถรรพ์ที่ว่านั้น จนต้องนอนโรงพยาบาล อยู่ในเมืองอยู่นาน อาการไม่สู้ดี การรักษาก็ประคับประคองตามไปตามอาการ จนในที่สุด ปีถัดมาพ่อพี่โจก็จากไป อย่างไรก็ตาม ไม่ทราบว่าด้วยเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับแบงก์โบราณ หรือการเข้าไปสำรวจบ้านร้างหรือไม่ มันก็ทำให้พี่โจ กลัวจนไม่กล้าเดินผ่านซอยนี้ที่มีบ้านร้างอยู่อีกเลย ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ